มีธุรกิจเหมือนมีลูกนะครับ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้นะครับ คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเวลาที่เราสร้างธุรกิจแล้วพนักงานเยอะปัญหาจะเยอะ ผมบอกว่าอันนี้ไม่ผิด 90% ของธุรกิจส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ มักจะอยู่ในรูปแบบนี้คือยิ่งพนักงานเยอะขึ้น คนก็คือปัญหา คนเยอะขึ้น ปัญหาก็เยอะขึ้น ถูกต้องไหมถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องนี้เราก็จะอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมเวลาที่เขาบอกว่ายิ่งสร้างธุรกิจใหญ่ ยิ่งเหมือนมีลูก เพราะว่าเวลาที่คนหนึ่งคนเข้ามาอยู่ในบริษัท ก็เหมือนมีลูกหนึ่งคน ปัญหาก็จะแบบหนึ่งพอมีคนมาอยู่10คน ปัญหาก็10แบบนะครับ แล้วบางคนมามีปัญหากันเองอีกเหมือนลูกเรา10คนมาทะเลาะกันในที่ทำงานเองนะครับ ดังนั้นคนส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจแล้วว่าทำไมธุรกิจผมเนี่ยขยายเป็น100 ล้านได้อะเพิ่มพนักงานได้ แต่ทำไมพนักงานผมเพิ่มขึ้น แล้วจึงสร้างผลลัพธ์โดยที่ไม่สร้างปัญหา ดังนั้นเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะรับเฉพาะคนเก่ง ถ้าเราเข้าใจนะครับ เราก็จะเริ่มมองเห็นว่าเอ๊ะ แล้วพนักงานแบบไหนล่ะที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ พนักงานเหล่านั้นจะอยู่ในกฎ 80-20 นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับที่เราจะสามารถพอจะกลั่นกรองได้คือ เรากลั่นกรองจากความสามารถที่เขาทำได้ ผมยกตัวอย่างคนหนึ่งบางคนบอกว่าผมเคยไล่ใครบ้างอ่ะคนนี้ผมจำได้ คนนี้เขาบอกว่าเขาทำได้ เขามีผลงานนะครับ คนนี้เวลาเข้ามาทำงานกี่โมง แล้วกลับกี่โมง เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เขาดูว่าระหว่างทำงานเขาเล่นมือถือไหม ผลสุดท้ายพอเราเห็นพฤติกรรมแบบนี้ไม่ถึง3 เดือนนะผมเชิญเขาออกอย่างสุภาพนะผมไม่ได้ไล่เขาออกนะผมแค่เชิญเขาออกแบบสุภาพนะเหตุผลที่เราเชิญเขาออกเขาบอกว่าเขาน่าจะไม่ชอบงานนี้หรอก เพราะถ้าเขาชอบเขาไม่น่าจะเล่นมือถือเพื่อคลายเครียด ระหว่างทำงานนานๆเป็นชั่วโมง บางทีไปนั่งแอบหลับด้วยนะครับเพราะเรามีกล้องวงจรปิดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าที่เขาไม่รู้คือถ้าเขาไม่มีพลังทวี ธุรกิจเขาจะโตช้ามาก หรือโตแล้วเหนื่อยมาก พลังทวีเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะพลังทวีเนี่ยมันช่วยซื้อความสำเร็จของคุณแบบที่ไม่ต้องลงแรงเยอะ พลังทวีช่วยทำให้คุณสามารถซื้อความสำเร็จที่คุณต้องการได้ โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงมากขึ้น หลายคนบอกเป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้สิ ผมยกตัวอย่างตัวเองก่อน ตัวเองเนี่ยตอนเริ่มสร้างธุรกิจ1ล้านแรก ใช้พนักงานคนเดียวคือตัวผมเอง แต่ผมอยากจะเบิ้ลจาก1ล้านเป็น 14.7 ล้าน ผมเคยพูดไว้ในคอร์สเปลี่ยนความรู้เป็น passive income ผมเคยพูดไว้ว่าจะสร้างธุรกิจนะครับจาก1ล้านเป็น 14.7 ล้านนะครับในคอร์สที่ชื่อว่าเปลี่ยนความรู้เป็น passive income คอร์สนั้นผมสอนไว้ตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้วแต่ว่าคอร์สนั้นเป็นอมตะมากเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในคอร์สนั้นนะผมได้เรียนรู้ว่ามือถือคือพลังทวี ตอนนั้นผมสร้างเงินจาก0ถึง1ล้านแรกใช้ผมคนเดียวแต่ตอนสร้าง1ล้านแรกจนถึง 14.7 ล้านผมมีเลขาและแอดมินทำหน้าที่ทุกอย่างมาอีก1คนแต่แปลกไหมครับผม1คนสร้าง1ล้านแต่พอผมมีเลขามาอีก1คนผมกลับสร้างได้ 14.7 ล้านนะครับไปดูตัวเลขนี้ได้เลยผมพูดไว้ในคอร์สนี่แหละคำว่าพลังทวีสำคัญเรื่องนี้เราไม่สามารถทำงานที่รักได้ถ้าเราทำมันมากเกินไป ดังนั้นเวลาที่เราทำมันมากเกินไปเนี่ย ใครสร้างธุรกิจขึ้นมาจะรู้เลยว่าตอนแรกรักธุรกิจเบเกอรี่มากเลยรักธุรกิจร้านกาแฟมากเลยแต่พอทำเยอะเข้ามันจะเอียนพอมันเอียนเสร็จปุ๊บมันจะไม่มี passion เพื่อจะไปเรียนทำเบเกอรี่ต่อมันจะไม่มี passion ไปการหาสูตรกาแฟต่อมันจะไม่มี passion เหมือนที่ครูอาร์ตเนี่ยไม่มี passion ในการไปเรียนถ่ายรูปต่อซึ่งตอนแรกครูอาร์ตยังถ่ายรูปไม่ได้ตอนหลังครูอาร์ตเริ่มมีเวลาใช่ไหมสำคัญตรงนี้นะครับการมีเวลาทำให้เรามีต้นทุน ในการไปหาความรู้เพิ่มไปหาภาพ ad เพิ่มดังนั้นสังเกตเห็นไหมครับ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ ad ผมจะเหมือนเดิมแต่พอ1ปีที่ผ่านมาครูอาร์ตเริ่มหาปุ๊บจะสังเกตเห็นไหมครับว่าถ่ายรูปสวยขึ้นนะครับแล้วก็ภาพ ad ดูพรีเมียมขึ้นดังนั้นผมสรุปบรรทัดเดียวเลยนะการสอนคือการตลาดที่เจ๋งที่สุดในยุคนี้ โอเคอีก10ปีข้างหน้า Facebook สร้าง Metaverse Metaverse อาจจะเป็นการตลาดในอีก10ปีข้างหน้าที่เจ๋งที่สุดแต่ผมบอกเลยว่าฟันธงปึ๊กเลยการตลาดที่เจ๋งที่สุดในตอนนี้คือการสอน
ค่ะ ต้องเริ่มจากความอัดอั้นตันใจก่อนเลยค่ะ ความเจ็บปวดของนักธุรกิจค่ะ คืออะไรคะ ผลิตของดีออกมาเราชัวร์มากของเราดีสุดๆ คือพื้นเพที่บ้านเป็นโรงงานเนี่ยก็จะถนัดกับการผลิตของค่ะ แล้วก็แบบก็ผลิตของดีออกมาก็ต้องขายได้ แต่มันใช่ไหมคะ อาจารย์บอกว่าของดีนะเอวา ไม่ได้เท่ากับขายดี เราแน่ใจเราแบบความรู้เราเจ๋งมาก ถ้าใครเอาไปใช้คุณพ่อคุณแม่เอาไปใช้เขาจะรู้เลยว่า ข้อมูลนี้มันช่วยเขาได้ ช่วยครอบครัวเขาได้ แต่มันขายไม่ได้ไง ก็เลยแบบมีความเจ็บปวดค่ะ ก็เลยมาหาอาจารย์ว่าทำไมหนูขายไม่ได้ทำไมยิง ad แพงขึ้นเรื่อยๆ
แต่ก่อนยิง ad นะ engage หนึ่งสมมติ1บาทต่อการเห็น1ครั้งตอนนี้มันเพิ่มขึ้นไปกี่เท่า
โอ้แบบ อย่าพูดเลยค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเจ็บค่ะ เดี๋ยวเจ็บ
เดี๋ยวเจ็บนะครับผมบอกได้เลยว่ามันขึ้นเป็น10เท่าอ่ะแล้วต่อไปมันจะขึ้นมากขึ้นทำไมรู้ไหมเพราะต่างคนต่างรู้ว่าการยิง
ค่ะ
ad ขายของได้ใช่ไหมทุกคนก็กระหน่ำเงินเข้ามาพอยิ่งเงินเข้ามาแต่พื้นที่บน
ใช่ค่ะ
Facebook มันเท่าเดิม
ถูกต้องค่ะ
พื้นที่บน Google Ad มันเท่าเดิมมันก็เหมือนเงินมาถาโถมแต่ช่องเหมือนถนนน่ะเท่าเดิม
ใช่
ทำให้ต่อไปนะใครยิง ad ผมบอกได้เลยว่าไม่เจ๊งก็เจ้าอ่ะคือไม่เจ๊งก็แค่เท่าทุนนะคุณจะไม่สามารถเติบโตเป็นธุรกิจ100
ค่ะ
ล้านแบบผมแบบครูเอวาได้อ่ะเล่าต่อพอเสร็จปุ๊บเจ็บปวดแล้ว
ค่ะ เจ็บปวดมากค่ะ แล้วก็แบบอาจารย์คะทำยังไงดี ขอความรู้ค่ะ อาจารย์ก็บอก เอวา คุณไปทำเรื่องนี้ Marketing แล้วก็แบบเฮ้ยคืออะไรอ่ะคือส่วนตัวเองเนี่ยเรียนจบ marketing มานะคะปริญญาโทอาจารย์ก็บอกเอวาประโยคเดียวเลยขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะคะ Marketing is teaching ค่ะ
Marketing is teaching นะครับ
ค่ะ คุณไปให้ความรู้คุณสอนเลยคุณอยากสอนอะไรคุณพ่อคุณแม่อยากให้เขารู้อะไรถ้าเขารู้อะไรแล้วเขาจะช่วยลูกเขาได้เขาจะช่วยให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขกับการเป็นพ่อแม่ได้มากขึ้นคุณสอนเลยแล้วก็อาจารย์ให้ทบทวนคอร์สนั้นนะคะเปลี่ยนความรู้เป็น passive income ค่ะคอร์สนี้เจ๋งมากๆสมัครเรียนเรารู้สึกว่า เราอุ่นใจแล้ว เพราะว่าอาจารย์กำลังนำทางเราอยู่
พิเศษเลยหมายความว่าถ้าใครพิมพ์ CF 17,500 บาท คุณจะได้คอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าสอนพูดหน้ากล้องให้เป็นขายอะไรก็ได้ และแถมฟรีคอร์สออนไลน์เปลี่ยนความรู้เป็น Passive Income นะครับมูลค่า 35,000 บาทไปด้วยสรุปรวมกันเนี่ยประมาณ 70,000 กว่าบาท แต่คุณลงทุนกับคอร์สนี้คู่นี้นะครับแค่ 17,500 บาทนะครับอนุญาตที่อีกเบิ้ลอีกนะครับสามารถผ่อนบัตรเครดิตนะครับ 0% 3-10 เดือนได้ติดต่อทีมงานแล้วกันดังนั้นพิมพ์ CF 17,500 บาทแล้วแคปหน้าจอไว้นะครับว่าให้ราคาพิเศษแพ็คคู่นี้นะครับ CF 17,500 บาทนะครับรักทุกคนแล้วเจอกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ